ยอห์นได้รับหนังสือม้วนจากพระเจ้า วันนี้นะครับเราจะมาศึกษาหนังสือวิวรณ์บทที่ 10 กันต่อ ครั้งที่แล้วเราเห็นแล้วว่า มีการเป่าแตรครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ไปแล้ว ในวิวรณ์บทที่ 9 มนุษย์นะครับถูกลงโทษเยอะแยะมากเลย แถมมนุษย์1ใน 3 ก็ถูกทำลายด้วยนะครับ จากพลทหารม้า 200 ล้าน แต่พวกเขาก็ยังไม่กลับใจเนาะในยุค 7 ปี ซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ คราวนี้ในบทที่ 10 นะครับ อาจารย์ยอห์นก็เห็นทูตสวรรค์ที่มีฤทธิ์มากอีกองค์หนึ่งลงมาจากสวรรค์ ทูตสวรรค์องค์นี้เราสังเกตดีๆ มีเมฆคลุมตัวท่าน มีรุ้งอยู่บนศีรษะ หน้าของท่านเหมือนดวงอาทิตย์ เท้าของท่านเหมือนเสาไฟ จริงๆแล้วนะครับคำพรรณนาถึงทูตสวรรค์องค์นี้คล้ายกันมากกับที่พรรณนาถึงพระเยซูนะครับ ถ้าเราอ่านดูในวิวรณ์บทที่ 1 ข้อ 16 นะ เรามาสังเกตกันดูต่อ ในข้อ 2 นะครับ ทูตสวรรค์องค์นี้ถือหนังสือเล็กๆม้วนหนึ่งซึ่งคลี่อยู่ในมือของท่าน ท่านวางเท้าขวาของท่านบนทะเล และเท้าซ้ายของท่านบนบก แถมท่านร้องเสียงดังดุจเสียงสิงโตคำราม เมื่อท่านร้องแล้วเสียงฟ้าร้องทั้ง7เสียงก็ดังขึ้น ตรงนี้นะครับเราเห็นคำพรรณนาหลายอย่างเกี่ยวกับทูตสวรรค์องค์นี้ว่า เท้ายืนอยู่บนทะเลและบนบก แสดงถึงอำนาจที่มีอยู่เหนือแผ่นดินโลกแล้วก็ทะเลด้วย แถมเสียงก็ดังเหมือนเสียงสิงโตคำราม นี่ก็ชวนให้เรานึกถึง เสียงของพระเยซูนะครับ เสียงคำราม หรือว่าคำว่าสิงโตเนี่ยก็สื่อถึงพระเยซูผู้ทรงเป็นสิงโตแห่งตระกูลยูดาห์ด้วยนะครับ ดังนั้นผู้รู้หลายท่านนะจึงเชื่อหรือคิดว่าทูตสวรรค์องค์นี้น่าจะเป็นพระเยซูนะครับ เพราะพระเยซูนั้นก็เหมือนปรากฏในพระคัมภีร์เดิมหลายหนในชื่อทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์ แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้บอกชัดเจนว่าเป็นพระเยซูแน่หรือเปล่า แต่ดูเหมือนจะใช่นะ ข้อ 4 นะครับ เมื่อเสียงฟ้าร้องทั้ง7ดังขึ้นอาจารย์ยอห์นก็ลงมือจะเขียนเนาะ แต่อาจารย์ยอห์นได้ยินเสียงจากสวรรค์ตรัสแก่อาจารย์ยอห์นว่าจงประทับตาปิดข้อความซึ่งฟ้าร้องทั้ง7ได้ร้องนั้น ก็คืออาจารย์ยอห์นนั้นห้ามเขียนข้อความเหล่านั้นนะครับ อาจารย์ยอห์นเลย ต้องไม่เขียนก็เหมือนปิดข้อความนั้นด้วยการประทับตรา ข้อ 5 นะครับ ฝ่ายทูตสวรรค์องค์ที่อาจารย์ยอห์นเห็นยืนอยู่ทั้งบนทะเลและบนบกเนี่ย ทูตสวรรค์องค์นี้นะครับชูมือทั้งสองขึ้นสู่ท้องฟ้าและปฏิญาณโดยอ้างพระนามของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เป็นนิจนะซึ่งพระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ แผ่นดินโลกสรรพสิ่งซึ่งมีในทั้งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนะครับ โดยปฏิญาณว่าจะไม่มีการเนิ่นช้าอีกต่อไปแล้ว ตรงนี้เราก็ต้องสังเกตนะครับ พระเยซูตรัสไว้ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 34 นะว่าอย่าสาบานเลยหรืออย่าปฏิญาณเลย ในยากอบบทที่ 5 ข้อ 12 อาจารย์ยากอบก็กล่าวเช่นกันว่าอย่าสาบานหรืออย่าปฏิญาณเลยนะครับเพราะมนุษย์เนี่ยเป็นเนื้อหนังเราอาจจะไม่ได้ทำตามคำปฏิญาณที่เราได้ให้ไว้ต่อพระเจ้า พระเยซูก็ทรงทราบดี พระองค์จึงทรงห้ามว่ามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยอย่าปฏิญาณหรืออย่าสาบานเลยเลยว่าจะทำสิ่งนี้เพื่อพระเจ้าหรือทำสิ่งนั้นเพื่อพระเจ้า เดี๋ยวต้องมารับผิดชอบคำสาบานหรือคำปฏิญาณของตนเหมือนเยฟทาเนาะ แต่ทูตสวรรค์องค์นี้ครับสาบานหรือปฏิญาณโดยอ้างพระนามพระเจ้า ถ้าเราอ่านหลายหนนะครับในพระคัมภีร์เดิมเราเห็นว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทรงปฏิญาณโดยพระนามของพระองค์เอง นะดังนั้นเราจึงเชื่อว่าผมเชื่อว่านะครับและหลายคนคงเชื่อว่าทูตสวรรค์องค์นี้ที่ปฏิญาณโดยอ้างพระนามพระเจ้าเนี่ยน่าจะเป็นพระเยซู เพราะมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทรงรักษาคำพูดและกระทำตามคำปฏิญาณทุกครั้ง พี่น้องไปอ่านดูได้นะครับในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยพระเยโฮวาตรัสเห็นว่าตรัสหลายหนเลยว่า เราปฏิญาณโดยนามของเราเองเห็นไหมพระเจ้าเท่านั้นนะครับที่สมควรหรือสามารถปฏิญาณและกระทำตามนั้นได้ แต่มนุษย์เราเนี่ยอ่อนแอเราอยู่ในเนื้อหนังเราอาจจะไม่ทำตามคำปฏิญาณนะเหมือนกษัตริย์ซาอูลเนี่ยเห็นไหมที่ปฏิญาณเรื่องโยนาธานอะไรเงี้ยพี่น้องไปอ่านดูได้ แต่ทูตสวรรค์วันนี้ครับปฏิญาณโดยอ้างพระนามของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่เป็นนิจนะในข้อ 6 ว่าจะไม่มีการเนิ่นช้าอีกต่อไปแล้วแปลว่าต่อไปนี้นะครับสิ่งต่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆข้อ 7 แต่ในวันแห่งเสียงทูตสวรรค์องค์ที่7เราต้องไม่ลืมว่าทูตสวรรค์นะครับ6องค์เป่าแตรไปแล้วคราวนี้จะเป็นเสียงแตรของทูตสวรรค์องค์ที่7เห็นไหมเมื่อทูตสวรรค์นั้นเป่าแตรความลึกลับของพระเจ้าที่พระองค์ได้ตรัสไว้แก่พวกศาสดาพยากรณ์ซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระองค์นั้นก็จะสำเร็จเห็นไหมความลึกลับที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ผ่านทางผู้พยากรณ์ในพระคัมภีร์เดิม ในพระคัมภีร์ใหม่ด้วยก็จะสำเร็จ ข้อ 8 นะครับและพระสุรเสียงที่อาจารย์ยอห์นได้ยินจากสวรรค์เนี่ยก็ตรัสอาจารย์ยอห์นว่าจงไปรับหนังสือเล็กๆม้วนนั้นที่คลี่อยู่ในมือของทูตสวรรค์ องค์ที่อยู่บนทะเลและบนบกนั้นซึ่งน่าจะเป็นพระเยซู ข้อ 9 เราเห็นว่าอาจารย์ยอห์นไปหาทูตสวรรค์องค์นั้นและกล่าวแก่ทูตสวรรค์องค์นั้นว่าขอหนังสือม้วนเล็กนั้นเถิดนะท่านจึงตอบอาจารย์ยอห์นว่าเอาไปเถิดและกินมันเสียมันจะทำให้ท้องของเจ้าขมแต่เมื่อมันอยู่ในปากของเจ้ามันจะหวานเหมือนน้ำผึ้ง ตรงนี้นะครับชวนให้เรานึกถึงในเอเสเคียลบทที่2ข้อ9ข้อ10และเอเสเคียลบทที่3ข้อ3ข้อ14นะพี่น้องไปอ่านดูได้ว่าเอเสเคียลก็ได้รับหนังสือ แล้วต้องกินเข้าไปเหมือนกันแล้วมันหวานในปากเหมือนน้ำผึ้งเหมือนในปากของเอเสเคียลนะครับ แต่เขาเหมือนพระวิญญาณพระเจ้าเนี่ยทรงนำพาเอเสเคียลไปและเขารู้สึกขมขื่น ถ้าพี่น้องไปอ่านดูในเอเสเคียลบทที่3ข้อ14ด้วยนะ เหมือนกันเลยนะครับอาจารย์ยอห์นก็จะรู้สึกเหมือนเอเสเคียลนะเอเสเคียลตอนนั้นต้องไปประกาศแก่พวกยิวใช่ไหมตอนนั้นเอเสเคียลอยู่ในบาบิโลนนะแต่พระวิญญาณก็ทรงนำพาเอเสเคียลไป นะครับข้อ 10 อาจารย์ยอห์นนะเลยรับหนังสือม้วนเล็กนั้นจากมือทูตสวรรค์นั้นแล้วก็กินเข้าไป ขณะที่มันอยู่ในปากข้าพเจ้านั้นมันหวานเหมือนน้ำผึ้งแต่เมื่อข้าพเจ้ากินมันเข้าไปแล้วท้องข้าพเจ้าก็ขม มันขมอยู่ภายในแต่มันหวานในปากเหมือนน้ำผึ้งนะครับ แปลว่าผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ยควรที่จะรับพระคำของพระเจ้าเข้าไปก่อนนะเข้าไปภายในเขาเห็นไหมเข้าไปในตัวเองคือผู้รับใช้ของพระเจ้าควรที่จะศึกษาพระคำของพระเจ้าก่อน นะรับเข้าไปในภายในจิตวิญญาณเลยนะอาจจะฟังด้วยหูก่อนนะรับเข้าไปนะครับเหมือนกินเข้าไปให้ไปอยู่ในจิตวิญญาณเพื่อที่เขาจะพูดข่าวประเสริฐออกไปซึ่งเป็นข่าวประเสริฐที่หอมหวานมีรสชาติหวานไปประกาศเรื่องความรอดแก่คนทั้งหลายนะครับเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่มีรสชาติหวาน แต่จริงๆแล้วผู้รับใช้ของพระเจ้าก็ต้องประกาศเรื่องการพิพากษาของพระเจ้าด้วยเหมือนที่อาจารย์ยอห์นเนี่ยต้องประกาศเรื่องที่มันขมขื่นมันขมขื่นอยู่ภายในจิตวิญญาณในท้องเรา แต่ก็เราก็ต้องประกาศออกไปเพราะมันเป็นความจริงที่พระเจ้าอยากให้โลกรู้นะครับ ข่าวประเสริฐรสหวานแต่การพิพากษานั้นก็มีรสขมนะ แล้วข้อ11นะครับทูตสวรรค์นั้นก็บอกอาจารย์ยอห์นว่าเจ้าต้องพยากรณ์อีกนะต่อชนชาติทั้งหลายบรรดาประชาชาติภาษาและกษัตริย์ ทูตสวรรค์องค์นั้นซึ่งน่าจะเป็นพระเยซูนะครับก็บอกอาจารย์ยอห์นว่าเขาต้องพยากรณ์ต่อไปต่อหน้านะภาษาอังกฤษคือ before นะครับต่อหน้าชนชาติทั้งหลาย บรรดาประชาชาติภาษาและกษัตริย์ นี่อาจจะสื่อถึงนะหนังสือ1ยอห์น2ยอห์น3ยอห์นรวมถึงข่าวประเสริฐของยอห์นแล้วก็หนังสือวิวรณ์นี้นะครับซึ่งถูกอ่านนะเห็นไหมเราคริสเตียนเราก็อ่านแต่ก็เป็นคำพยากรณ์ที่มีไปถึงชนชาติทั้งหลายด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนเหล่านั้นในยุค7ปี ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรที่จะฟังและศึกษาไว้นะครับเพราะเราจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตในยุค7ปี ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้เราได้มาศึกษาหนังสือวิวรณ์บทที่10ด้วยกันเกี่ยวกับหนังสือม้วนเล็กๆเนี่ยที่พระเจ้าประทานให้แก่ อาจารย์ยอห์นนะครับ ขอพระคุณและสันติสุขสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านในพระเยซูคริสต์นะครับ